เอาวะ
เราเราเสียงยังไงอีกทีงงงเปิดวิดีโออยู่ได้ แบกลั่นเอาไว้ได้แบบสิเป็นเราเสียงได้
นี่ยังกันกันติดกระลูกเลยนะ
มาค่ะมาค่ะแพ็คของอยู่เอ
โอ้ย
อยู่บ้านมาดามพรค่ะแพ็คของเอ โรงทานนะคะ
มันท่วมหัวคนเลย
ม้วนกี่ กี่ชุดนี่กี่ชุดนี่
ร้อยหนึ่งค่ะ
ร้อย
ร้อยหนึ่งแล้ว ไม่ไม่ทั้งหมดนะเท่าไหร่
ทั้งหมดน่ะร้อยห้าสิบหกชุด
สามร้อยเหรอ
ไอ้ที่เสร็จแล้วน่ะ
สามร้อยกว่า
ไม่ที่ที่ที่จะหมดนี่ประมาณเท่าไหร่สามร้อยเหรอ
สามร้อยค่ะ
แล้วไม่ตัดมัน
นี่นะคะ นี่นะคะ ของมาดามเยอะมาดามพรค่ะเป็นหัวเรือใหญ่มีน้ำ
สามร้อยชุดค่ะ
มีนมค่ะแล้วก็มี
เป็นเช็ดสามร้อยเลยนั่นแหละ
ขนม งบซื้อน้ำนี่ของมาดามเยิ้มนะคะหกพันกว่าบาทค่ะ ซื้อซื้อเฉพาะนม แล้วก็มาดามพรก็เสริมอีก โรงทานของโพธิค่ะแล้วก็ แพ็คมินิแบบนี้นะคะแพ็คมินิ นี่ค่ะ
มันหล่นไปแล้วกันนับไปกัน
แพ็คตั้งแต่จากโมงโอ้ยสองโมงเช้าหรือสามโมง้
โอ สาม
สองสามเลยแหละ
ตั้งแต่สามโมงค่ะยังหมดแล้วเลยค่ะท่านผู้ชมบุญนี่ นี่ค่ะแน่นหมด
แล้วมีอะไรด้วยคะพูดให้หมดค่ะ
เอก็มีพรุ่งนี้นะ ตอนตอนบ่ายนี่ก็จะมี เมนูอาหารนะคะเมนูอาหารนี่จะ มีอะไรมีต้มปลานิลไว้จะทำน้ำยาป่าขนมจีนแล้วก็แกงเขียวหวาน มียำ มียำจะก็มี ต้มเส้นแล้วก็
งานเข้าแล้วไม่เจ็บท้อง
ข้าวเปียกค่ะ มีสามหม้อห้าหม้อห้าหม้อประมาณห้าหกหม้อค่ะ เมนูพรุ่งนี้นะคะ เต็มที่ค่ะไอ้ขนมจีนเท่าไหร่นะหกหมื่น
หกหมื่น
ขนมจีน หกหมื่นค่ะ
เอากินยารับเหรอ
หกหมื่นนะคะพรุ่งนี้นะ
เอาค่ะ
มาเลยค่ะ
โอ้ปะเคาะแรงจังเลย
จ้า
แยกยาเริ่มมีอาการไปว่าเคาะ
ลูกสาวอยู่ค่ะเอกสารอะไร
ประมาณนี้นะคะ
เตรียมค่ะเตรียม
ประมาณนี้นะคะ มาตัวอีกทีนะคะเอาเอาเอายัง
อ๋อ เข้ามาหมู่เจ็ดบ้านโนนสะอาดเลยวัดแล้วมันจะเป็นสามแยกเลี้ยว
เอาเต็ปมาหน่อยหนึ่ง โอ้มันเต็มไม่ได้
แต่เป็น
ขวา
ลืมแล้วเนาะ
นี้ค่าน้ำ
ไป
เต็มไม่
มัน
ดิ
ได้เนาะเต็มไม่รอน้ำอยู่ลืมลืม
จะมีแท้งประปาอยู่ตรงนั้นนะคะ
ค่าน้ำดูถึงจะได้
บ้านอยู่ติดกับแท้งประปาเลยค่ะ
ความร้อน
เลยเลยเลยวัดแล้วเลี้ยวขวานะคะมันจะเป็นสามแยกนะ เพราะว่าแท้งประปามีสองแท้ง จ้าจ้าอยู่บ้านจ้าเตรียมไหม จ้า จ้าจ้าจ้า จ้า เจ็ดร้อยใช่ไหมคะ เมื่อวาน เขาได้ยินเขาแจ้งบอกว่าเจ็ดร้อย เท่าไหร่นะคะ จ้า
โอเคได้ปัญหา
โอเคค่ะเดี๋ยวโทรบอกลูกสาวค่ะแป๊บนึง
มึงอยากกินอะไรยังก็แบ่งเอา
ไม่ทำไฟบอกได้บอก
เปลี่ยนหมอ
สักบาท
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
สักแอมเท่าไหร่
ที่ห้า
มันก็ถือกู
โอ้ผมบอกเอานะฮะอยู่ในปากนี้นะ
จะเล่นกี่แจ้งที่รถเลย
เนาะมาแผ่นมาถึง
ไข่เอาไปกินหมดเลย เขาปุ่นกี่กันไปเอ๊ะ
มาขันไกลกันเลย
ไก่หมด
เออแบ่งเมียงก็ได้เราอะไรก็ใส่แบ่งเอา
โอ้ เงินเงินหันยังอยู่หรอวะ เงินเจ็ด เอาเริ่มเลยเป็นงานบ่ โอ้ เตรียมเงินไว้ให้เขาเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาทเด้อ
ผัดไทยก็เอาไปกินโลดผัดไทยก็อันเป๊ะอันอย่างไรทอดอยู่
ให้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 ไอ้โมออกไปยืนถ่ายอยู่หน้าบ้านเนี่ยเขาสิฮอดแล้วยังสิบนาทีเขาฮอด
อ๋อแพม ในกล่องมันงามเลยเนาะ เออก็เออหลายงามเหมือนเนาะ
งามอีหลีเลย อืม
รวยๆอยู่แล้วแม่
เอออีกสิบนาทีเขาฮอดนี่เพื่อนเขาอยู่ในบ้านนี่นะบอกนี่ ไปยืนถ่ายอยู่หน้าเงิน
เขาเลี้ยงกันงามเหมือน
รถรถไฟฟ้านะ แล้วก็เอาหน้าปกบัญชีของแม่ให้เพื่อนนำ หน้าปกบัญชีที่แม่ให้ไปถ่ายเมื่อวานนี่นะ
เข้าเลย
เซ็นสำเนาถูกต้องให้แม่หรือยัง อ้าว เตรียมเงินด้วยเจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท ให้โมออกยืนถ่ายอยู่หน้าบ้านบอกเขาเลยเขาย่านบ่จัก สี่ร้อยเจ็ดสิบเก้าสี่
เจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า
มันก็ว่าสี่ร้อยมันก็ได้โอ้
ตื่นเต้นตื่นเต้น
ก็โง่เว้ย จากเจ็ดร้อย
เจ็ดร้อยสี่สิบเก้าบาท
จากเจ็ดร้อยเป็นสี่ร้อยมันวะ
ตื่นเต้น
ตื่นเต้นแล้ว
เงินยังเงินจกไปใส่หรอวะ
เอางวกไปร้องเว้ย
เอาจะ ไปเบิ้งอยู่กระเป๋าแม่หันอีกร้อยหนึ่งหัน อยู่สั้นที่เคยเอาหันกระเป๋าน่ะ
เดี๋ยวเขานับอันนี้นะแอมเราจะถุงดอก
สี่สิบเก้าบาทหันกับเงินที่แม่ให้ไปหันได้หมดแล้ว
เขาจะนับอยู่ถุงนี้
บ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้ มาดามเพิ่นเบิ่งเนาะ
ออกไปทานาบ้านก็หันแล้วจังเอาเงินให้เพิ่นเพื่อเพิ่นใส่หมอแล้ว
ฮะ บ่ได้เฮ็ดวิดีโอเจาะแพ็คให้มาดามเยิมเบิ่งเนาะ
เออ น่าละ เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแน่
ฮะ
เอออยากเบิ้งเบอ
เฮ็ดให้เพิ่นเบิ่งแน่หั่นน่ะ
เอาไว้ให้น้องไปโรงเรียนละไกมีสำคัญเบิด
เพิ่นเป็นลมเป็นแย่ <laughs> ผู้เฮ็ดก็เป็นลมเป็นเยอะ
เข้าใจอยู่บ่มันเว้านี่
โอ้ยขาดทุกบ่อยเสียมัน
ออกไปถ่ายอยู่หน้าบ้านบ่แม่นเขาไปนะบ่
จ้ามันเจอได้เจอเยอะบุดะ
เอา
นะ
เขาบอกว่าให้ลูกสาวออกมายืนถ่ายอยู่หน้าบ้านเด้อเดี๋ยวผมเข้าไปอีก
จะพอท้ายรถกระบะไม่เลยนี่ เบิ่งกันไหม
เอาแม่เขาใส่ถุงไหน
สิบนาที
ฮะ
เขาใส่ถุง
ไอ้ทุ่งมันก็ตั้งมาทับกันบ่ได้
สิบนาทีมันสิโดนหยังสิบนาทีอะ
มันยับ ว่า ไม่ต้องตั้งในเข่ง
เขาจะซื้อเค้ก
เออ
มาดามเขาจะซื้อเค้ก
อันนี้เอ๊ะจะทับกันให้ยับยูยี่เลย
มีหยังโทรมา เออ
จะซื้อดีกว่าเด็ก
อืม
คุณจะโอเค
บอกว่าแกอินได้มาให้เอาแต่บ่เปลี่ยนเลยนะ
เดี๋ยวหูตะมะ
ทีแรกมันจะไม่มาเปลี่ยนให้เพราะว่ามันแบบขอใช้ไฟชั่วคราว
เออมาให้เสียชั่วคราวแพงไหน
ขอยเลยว่าเอ้า
กันบอก
เฮ็ดหยังคือไม่เฮ็ดให้เสียชั่วคราวข่อยว่าคำบ้านเลขที่นี่ก็ยังบ่ทันมีหมอข่อยว่า
อืม
กำนันเราไปขอข่อยได้ข่อยก็เฮ็ดหน้าคือใส่มันเลยบอกข่อย
อืม เออ
เออ อ้าวแล้วพี่ใส่มาจากปีแล้วครับสามปีสี่ปีแล้วนี่ข่อยว่า
เออ
จะระบายนะ
เนี่ยเฮ็ดหยังคือสิเปลี่ยนให้บ่ได้แล้วพี่มี อันธนาคารหยังไหมครับ
เกี่ยวดอก
มีธกสกับ ออมสินของบางที่
เออ ตั้งท่านอะไรยายคุณละยาย
พี่ทายนับนับหน้าบัญชีให้ผมเนี่ยเด้อ
นี่ยัง
ผมสิส่งเข้าไปการไฟฟ้าสกลนคร
อืม
และให้เขาโอนเงินคืนที่เราจองหมอยืมหมอใส่นี่แหละไอ้จ้อย
อืมอืมอืม
เก้าร้อยนี่คืนมาให้
อืมอืม
เออ
ป้าเขาเออป้าเขาไปนอน
เอาเลยสิเอาตอนใดข่อยว่า
เจอหาดาวหาอะไรชดดอก
เดี๋ยวน้อยน้อยห้าที่
ใจเย็นนะ
ใจเย็น
เอาตัวเลยระบบบัตรบัตร
อย่ามัน
ลูกในเกียร์สิกรอยลุงไปก็ไม่เกียร์ในกี้ได้เลย
เขาจะได้หูทั่วโลก
เขาจะได้รู้ว่าเราเป็นคนจริงไป
มอนมอนก้อยมอนกินไหม
ฮะ
กินอยู่บุก
ปัญญาอยากกิน
เอาไปปัวไว้ให้คนก็ได้หมด
โอ้มันจะตั้งให้
อืม
มันบ่ตั้งนะถ้ามันบ่มีดาบสี่เหลี่ยมนะ
โอ้ แชมป์ระกับนี่
เออ
อ่า
อย่าด่า
เพราะว่าใส่พลาสติกดีกว่า
อย่าด่าจังหวะ
มันใส่ได้อยู่แต่ว่า
มันเป็นถุงใส่โดนัท
มันขาด สรุปแล้วถุงยังมีอยู่นะตกลงใส่ไม่ใส่
ใส่รถใส่ตัวนี้ไว้เพื่อมันบ่พอ
เออ เพื่อมันตั้งน้ำแล้วมันตั้ง
เจิงเจิงเจิงไข่วูตะเหมาะเสเจิงมาบ้านละเจิงเจิงขบุญเจิงเจิงอีกโอ้ย
เอาบุญโลน นึกว่าไปอันกระบุญเลย
โอ้ยอย่าไปยามันเจิงเจิงอะไรวะให้ไม่ดูเจียตัวให้ลูกเอ๋
มาดามกระดา
ให้ปรึ้มจะให้เอ๊ะเจียมันเนี่ย อะไรเลยโอ้อะไร
เธอก็นั่งค้ำคางเบิ่งสิ